และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องโล้ะของแล้วก็ต้องขนออกมาให้หมดเลยค่ะ มีกี่ตัวก็ต้องขายให้หมด กิ้วกิ้วสวัสดีค่ะ วันนี้ถึงเวลานะคะ ที่เราต้องเอาของมาโละแล้วค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่คิดว่าตัวเองจะทำจะเอาลงมาขายในช่องทางนี้เราก็ไม่ได้ขายสักทีนะคะสำหรับช่องทางที่เราขายก็คือขายในช่องฟ้านะคะ ก็คือไม่ได้ขายในตัวเพจโดยตรง แต่มันเป็นเขาเรียกอะไร market นะคะ ก็คือเราจะขายพวกมือทรงมือสองหรือว่าเสื้อผ้าทั่วไป หรือว่าใครอยากจะขายอะไรก็ลงขายได้นั่นเองค่ะ ดาวก็เลยลองลงขายตรงนี้ดูเพราะว่าเพื่อนดาวเองเขาก็บอกเขาก็แนะนำว่าเออลองลงอันนี้ดูเพราะว่าฉันเองก็เวลาขายโครงขายของฉันก็ลงขายตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวไม่เคยลงขายนะ คิดจะลงจะลงหลายรอบแล้ว แต่ก็เลยไม่ได้ลงสักที มีรอบหนึ่งที่ดาวลงขายก็คือเป็นบ้านตุ๊กตาของน้องอเล็กซานดราค่ะ ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆนะคะ ว่าเออเราจะลงยังไงในเมื่อเราก็อยู่ต่างประเทศอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เราจะเขียนยังไงรายละเอียดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดาวเองก็ไม่รู้หรอก ตอนแรก ๆ เราก็กล้าๆกลัวๆพอไปๆมาๆดาวก็เราแบบเขียนเองอะไรเอง แล้วก็ search หาข้อมูลเองอย่างแบบบ้านตุ๊กตาเป็นบ้านอ่าหนูน้อยพวกบรรดา animal ทั้งหลายนะคะ ดาวก็เลยไป search ดูว่าเออบ้านอันนี้มันชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้เขาบ้างดาวก็มีทั้งวิดีโอแล้วก็มีรูปภาพนะคะ พอเราเอาลงไปแป๊บหนึ่งนะคะ มีคนทักมาซื้อเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วนะคะมันก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ดาวว่าเออเดี๋ยวดาวต่อไปดาวก็จะมาลงดีกว่า แล้วทีนี้ดาวก็ได้ปรึกษาเพื่อนนะ เพื่อนที่เป็นคนอังกฤษเลยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเธอเอาแบบนี้ไหมฉันว่าเธอถักโครเชต์แบบนี้เยอะๆแล้วเนี่ย เธอยังไม่ได้ขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เธอก็เอาลองไปขายที่ car boot sale ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ดาวก็ลองไปขาย boot sale แล้วแต่ก็คือขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่า car boot sale มันเป็นช่วงแค่ summer และอีกอย่างหนึ่งนะคะ car boot sale นะมันจะขายพวกมือสองซะส่วนมากมือหนึ่งเนี่ยน้อยน้อยมากๆนะคะ ที่จะมีคนซื้อเพราะว่าส่วนมากเขาจะหาของราคาถูกมากๆนะคะ คนที่เขาจะไปซื้อจริงๆอะค่ะ แล้วก็เพื่อนสาวดาวเขาก็บอกว่าอย่างพวกเสื้อผ้าใหม่ๆของเธอที่เธอถักเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เธอก็ลองเอาลงบนอ่า market ตรงนี้ดูสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดาวก็เลยเอาลองตั้งใจจะมาลงอยู่รอบนี้นะคะ ก็คือเป็นรอบแรก ดาวก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะได้หรือไม่ได้ก็คือลงตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสนะคะ วันศุกร์วันเสาร์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ตอนนี้มีคนติดต่อมาแล้ว ห้า คนนะคะ แล้วก็จะมีคนมารับเสื้อวันเสาร์นี้อีก สาม คนนะคะ ดาวก็หวังว่าเออเดี๋ยวมันจะมีลูกค้ามาเพิ่มต่อๆอีกเลยมาคือดาวขายแพงไหมสำหรับงาน make ดาวขายไม่แพงนะทุกคน ดาวขายถูกๆ เพราะว่าดาวน่ะตั้งใจถักโครเชต์นี่ก็จริงแต่ดาวก็คือเอาวิดีโอไงคะ เอาวิดีโอลงไปในช่องแดงแล้วก็เพจสำหรับสอนคนถักโครเชต์โดยตรงค่ะ ดาวเลยคิดว่าเออเราขายถูกก็จริงนะ แต่ก็ถามว่าขายได้กำไรไหม มันก็ได้นิดๆหน่อยๆถามว่าได้ค่าแรงของเราไหมมันก็ไม่ได้ค่ะ ดาวขอแค่ทุนคืนก็พอส่วนวิธีสิ่งที่ดาวอยากจะได้ดาวก็หวังว่ามันจะเพิ่มรายได้ตรงที่ในช่องแดงของดาวนั่นเอง เพราะว่าดาวทำโครเชต์ออกมาเนี่ยดาวสอนคนถักโครเชต์แล้วก็เผื่อว่ามันจะมีรายได้ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งเพจด้วยค่ะสำหรับที่เราเอาลงมาขายใน market ตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าของของดาวมันเยอะมากๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายตรงไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเอาไปขายราคา ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยไม่มีคนซื้อแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ลงไป market หรือว่า car boot sale แล้วไม่มีใครซื้อเลยมีแต่คนซื้อแบบหลัก ห้า หลักหน่วยเท่านั้นเองค่ะทุกคนค่ะดาวก็เลยแบบเออเอามาลง market เพราะว่าลง market ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่ามีคนถามเยอะมากๆ เพราะว่าเราลงเลือกได้นะคะ มือหนึ่งมือสองสภาพดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดาวถักออกมาดาวก็ไม่ได้แค่ใส่โชว์แล้วก็แบบถอดบางอันก็ไม่ได้ใส่เลยก็คือแบบไม่ได้ใส่ถ่ายแบบไงคะก็เลยแบบเอาไว้ขายมันเป็นมือหนึ่งเนาะแต่เราก็บอกว่าเออมันเป็นขนาดไซส์เท่าไหร่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเอาลงไปมีคนถามเยอะมากๆค่ะ ถือว่าดาวโอเคอยู่มาถูกทางนั่นเองค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ดาวก็จะลงพวกคาร์ดิแกนพวก jumper หรือว่าพวกสเวตเตอร์ก่อนนะคะ หรือว่าพวกเสื้อกันหนาว เสื้อคาร์ดิแกนอะไรประมาณนี้นะคะ เสื้อกงเสื้อกั๊กอะไรเงี้ยลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวแล้วดาวคิดว่าช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยมันก็ก่อนจะคริสต์มาสเนี่ยคนน่าจะถามเยอะ เพราะว่าเพื่อนดาวเองเขาก็บอกว่าช่วงนี้กำลังคนกำลังจะถามเยอะมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเขาก็จะซื้อไปแบบเป็นของขวัญคริสต์มงคริสต์มาสด้วยนั่นแหละค่ะดาวก็เลยช่วงตรงนี้ แต่ช่วงซัมเมอร์ดาวก็จะลงพวก crop top บ้าง หรือว่า top หรือว่าหมวก bucket อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะหวังว่าจะขายให้หมดนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกของดาวเนาะเพราะว่าเป็นแม่บ้านอังกฤษ เราไม่มีงานประจำเราก็มีงานตรงนี้แหละค่ะทำแล้วก็เพิ่มรายได้ให้ตัวเองเนาะแล้วก็ข้ามเวถักข้ามข้ามเวลาไปนะคะ มันทำให้ดาวแบบไม่ว้าวุ่นใจด้วย มันก็เลยเป็นการที่แบบเหมือนเป็นการจัดกว่าจัดการความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ มีงานอดิเรกทำนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ดาวก็ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย